กลัฟ คณาวุฒิยอดติดตาม ไอ จี พุ่งทะลุ สามจุดห้า ล้านแฟนฉลองแน่นทวิตเตอร์ กลัฟ คณาวุฒิ ดารานักแสดงหนุ่มชื่อดัง ปังและคนรักเพิ่มขึ้นทุกวัน ล่าสุดยอดติดตาม ไอ จี ของกลัฟนั้นพุ่งทะยานมาก ทำให้แฮชแท็ก สามล้านห้าแสนแฟนแฟนรักกลัฟ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในวันที่ สิบสาม กันยายนไปแล้วในความปัง เรียกว่าฮอตจริงทั้งงานทั้งแฟนๆ ทั้งไทยและหลายประเทศ คนนี้ฉุดไม่อยู่จริงๆมาแรงมากในวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิ ที่ต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวคนรักมากขึ้น จนยอดติดตาม ไอ จี เพิ่มทะลุ สามจุดห้า ล้านไปแล้ว แฟนๆ ร่วมฉลองความปังยอดติดตามใน ไอ จี ที่มีแฟนๆ รักมากขึ้นด้วยแฮชแท็ก สามล้านห้าแสนแฟนแฟนรักกลัฟ น่าปลื้มใจแทน เรียกว่าแฟนๆ ตามมาตั้งแต่ ไอ จี ยังไม่ถึงล้าน จนวันนี้ทะยานสู่ สี่ ล้านก็ไม่ไกลแล้วจ้ากองเชียร์ยินดีกับความสำเร็จและคนที่รักกลัฟมากขึ้น ยิ้มแก้มแตกไปตามๆกันเลย เขาปังจริงๆ